ีกแป๊บหนึ่งนะได้ได้ได้พร้อมนะครับรครับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับการแถลงข่าวของพ,พรรคเพื่อไทยวันนี้เป็นรอบที่3นะครับ นำโดยท่านหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ชลน่านสีแก้วรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยนางสาวลินทิพรวรินวะชละโรดรองเลขาธิการพักเพื่อไทยนะครับและผมนายประเสริฐจันทงทอง,ทงเลขาธิการพักเพื่อไทยนะครับสำหรับวันนี้ผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับจากตัวแทนของพักรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านหัวหน้าพักนายพีรพันธ์สาลีรัตวิภาค นะครับท่านที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจและเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อพักรวมไทยสร้างชาตินะครับนายสุพัฒนาพง์พันมีชาวท่านเลขาธิการพักนะครับนายเอกนัทพร้อมพันท่านรองเลขาธิการพักและสสระบบบัญชีรายชื่อพักรวมไทยสร้างชาตินะครับนางพิชารัตน์เล่าพงชนะและท่านรองเลขาธิการพักนะครับนายสยามบางกุลธรรมนะครับเบื้องต้นผมขอเอชิญท่านโชนาสีแก้วนะครับ ได้ถแถลงเบื้องต้นถึงสิ่งที่ได้คุยกันเมื่อสักครู่ดีครับขอเรียนเชิญครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับผมในแพทย์ช่นั้นสีแก้วน้าพักเพื่อไทยการถแถลงข่าวครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สามในวันนี้นะครับด้วยเรื่องเดิมก็คือเรื่องที่พักเพื่อไทยเองเราได้เชิญพักการเมืองเพื่อมาปรึกษาหารือนะครับหาแนวทาง ที่จะหาทางออกให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลหลังจากทัพพักเพื่อไทยได้รับการส่งมอบภารกิจจากพักก้าวไกลนะครับพัก,กระดับหนึ่งที่เขาไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะไม่ผ่านความเห็นชอบของที่ประชุมร่วมรัฐสภาถึงสองครั้งนะครับก็เป็นพระราชหน้าที่ที่พักเพื่อไทยเองหลังจากได้มอบรับมอบภารกิจแล้วก็มาดมเนินการตาม ข้อเสนอของ8ปดพักซึ่งผมได้นำเรียนพี่น้องสิมมันชนไปในการแถลงข่าวทั้งสองครั้งแล้วนะครับเัาอยู่ในเงื่อนไขที่พักเพื่อไทยเองทำตามมติของ8ปดพักร่วมนะครับ,บว่าให้ไปประสานงานพูดคุยกับพักการเมืองหรือสมาชิกวุฒิสภาพเพื่อหาเสียงเพิ่มในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้2 7 7 5เสียงให้ได้วันนี้ต้องขอบคุณท่านหนนาพัก รวมไทยสร้างชาตินะครับท่านพีรพันธ์สาลรีรวิภาคและคณะนะครับที่ได้ให้เกียรติพรรคเพื่อไทยรับเชิญมาพูดคุยกันนะครับเพื่อนะครับหาแนวทางว่าสิ่งที่เราจะหาทางออกให้กับประเทศในการจัดทั้งรบาลร่วมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรท่านมีแนวคิดแนวทางที่จะเสนอแนะพรรคเพื่อไทยอย่างไรนะครับผมต้องขออนุญาตเปียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับ ยังไม่ได้เป็นการเชิญเข้าร่วมรัฐบาลนะครับต้องขอเน้นย้ําเป็นการเชิญมาพบปะพูดคุยนะครับเพื่อหาแนวทางเพื่อหาทางออกนะครับในขั้นตอนนี้สําหรับข้อสรุปนะครับที่เราได้ปรึกษาหารือก็เป็นการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับในความเห็นของพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวทางแนวคิดอย่างไรโดยสรุปผมจะขออนุญ,ญาตพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนให้ท่านพีรพันธ์ สารีรัฐพิภาคหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเป็นผู้ได้กุณาถแถลงต่อพี่น้องสิมมชนกับเรียญขัขอบคุณท่านจุลนานหัวหน้าพักรวมเ, <c oughs> เพื่อไทยและคณะนะครับะยกจะยกเกที่ให้เกียรติพวกผมนะครับมาวันนี้เพราะว่าพักเราก็ยอมรับว่าเราไม่ใช่พักใหญ่นะครับเราเป็นพักขนาดกลาง แต่ว่าเรามีส่วนร่วมในการที่จะต้องโหวตการเป็นรัฐบาลน,นะครับเราก็ได้รับเกียรติเชิญมาฟังเหตุผลของเรานะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าท่านหัวหน้าทุรน่านกับคณะต้องการฟังจากพวกเราอย่างชัดเจนไม่ใช่อ่านจากสื่อตามคำถแถลงที่เขียนในสื่อนะครับผมกักบคณะวันนี้มาก็ ไม่ได้มีอะไรเรามาพูดคุยอธิบายให้ท่านฟังถึงเหตุผลแนวทางของพรรครวมไทยสั้งชาตินะครับที่ทำไมเราได้มีถแถลงการออกไปอย่างนั้นว่าเราไม่สามารถรับพรรคการเมืองบางพรรคได้นะครับก็ได้อธิบายให้ให,ให้ให้ฟังถึงเหตุผลของเรานะครับว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนที่ท่านหัวหน้าชนรนานได้บอกไปไม่ได้มีการ พูดเรื่องเรื่องอื่นนะครับมีแค่เรื่องนี้นะครับเท่าน,นั้นเองครับเราก็ได้อธิบายเหตุอธิบายเหตุผลความเป็นมาของเหตุผลแนวทางความคิดนะรวมไปถึงแนวทางต่างๆของพรรคของเรานะครับให้ท่านทราบว่าทําไมเราถึงยืนยันตามแนวทางหลักการที่เราได้แถลงข่าวออกไปก็ดีหรือว่าให้ข่าวไปก็ดีว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันที่จะดําเนินการแบบที่เราได้ออกข่าวไปจริงๆ ด้วยเหตุผลอะไรนะครับก็ได้อธิบายให้ท่านเข้าใจครับไม่ไม่มีครับเพราะว่าไม่ได้พูดเรื่องเราท่านท่านเชิญผมมาคุยอย่างอย่างเป็นทางการถึงเหตุผลนะครับว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรจะเราถึงไม่สามารถรับ ได้ไม่ไม,ไมีไม่มีเจราจาเรื่องอะไรเลย<ส>นะครับในส่วนของพ,พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเราต้องขอบคุณทั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่มาพูดคุยด้วยตัวท่านหัวหน้าพักเองพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับเพื่อยืนยันกับเราในแถลงการที่ท่านออกไว้ว่าท่านมีจุดยืนทางการเมืองอย่างไร พราะเพื่อไทยเราเองเนี่ยเรามีแปดพัรคร่วมนะครับที่จะจัดตั้งรัฐบาลมันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ท่านถแถลงไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการทราบจากท่านเองว่าจุดยืนของท่านเป็นอย่างไรนะครับในการที่จะ,ะเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของเราที่เรามีอยู่แปดพัรอย่างนี้ท่านก็พูดชัดนะครับในมุมของท่านเนี่ยว่าความชัดเจนของท่านมีอยู่แล้วตามที่ถแถลงนะครับครับเชิข้ขอขอด้านซ้ายก่อนนะครับด้านซ้ายก่อนแล้วกลางจากช่องเจ็ด ไทยรัฐก่อนครับเชิญครับพรรคก้าไกลดเงื่อไนไข่นงะฮะพรรครวมไทยสามารถร่วมได้ครับประการที่หนึ่งวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องร่วมรัฐบาลนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ประเด็นของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราไม่ได้มีเพียงแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับแต่เราคิดว่าแนวทางอุดมการณ์ของพรรคที่พูดถึงเนี่ยมันต่างกับเราเยอะมากนะครับ

นะครับวันนี้ทางทางพักเพื่อไทยโดยท่านหัวหน้าพักกับคณะเชิญพวกเรามาเพื่อขอทราบเหตุผลที่ท,ทำไมเราถึงไม่สามารถรับพักบางพักได้นะครับและถ้าหากว่ามีพักบางพักมาร่วมกับพักเพื่อไทยเนี่ยทำไมเราถึงรับไม่ได้เท่านั้นเองครับไม่ได้มีเงื่อนไขว่าเราจะไปร่วมยังไงนะครับทีละคนครับทีละคนครับ ครับพูดถึงเรื่องเรื่องเหตุผลว่าทําไมเราไม่สามารถรับการการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลที่มีบางพักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยตรงนี้เท่านั้นเองเราก็อธิบายเหตุผลของทางพักรวมไทยสร้างชาติให้ฟังนะครับขอขอทางไทยพีบีก่อนนะครับแล้วแล้วต่อด้วยทางด้านหน้าครับไทยพีบีก่อนครับตะกี้ คือผมขออนุญาติสรุปคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับก็คือว่าเหตุผลของเราเราคิดว่าแนวทางและอุดมการทางการเมืองของพรรคก้าวไกลกับเราเนี่ยไปกันไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่มีเพียงแค่มาตรา1นึนะครับแล้วก็แนวทางทางการเมืองของเขากับของเราเนี่ยมันคนละแนวทางกันทุกเรื่องเมื่อมันเป็นคนละแนวทางกันเราไม่สามารถสนับสนุนก็ได้หรอะครับไม่ว่าในสถานะอะไร ขอเชิญด้านหน้าครับด้านหน้า,า,าแสมา,าสตลอดครับแล้ววันนี้นอ,อจากที่มาคุยว่ามันแสดง,ดง,งข้งอ,อแล้วไม่มีข้ออืเลยข้อไหนครับไม่มีการที่จะตกลงแบบเรื่องเรื่องอื่นเ,เลยครับไม่มีก็ผมเรียนนะครับว่าวันนี้ที่มาสักคลู่คุยกับทางคณะของเพื่อไทยเนี่ยนะครับท่านก็ต้องการฟังจากผมจริงๆว่า เหตุผลจริงๆมันคืออะไรนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเรื่องการเปลี่ยนแปลงลดอะไรนะระดับ1นึลงมาจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่นั้นสําหรับพักรวมไทยสร้างชาตินะครับมันมีมากกว่านั้นท่านก็จะได้เข้าใจว่าไม่ได้มีประเด็นเพียงแค่1นึสองสำหรับเราเท่านั้นเองนะครับแล้วเพราะอะไรเรื่องอะไรบ้างรายละเอียดผมได้อธิบายให้ฟังไปหมดแล้วครับครับเชิญครับเชิญครับ ก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่ว่ามีใครร่วมรัฐบาลบ้างถ้ามีพักที่เรารับไม่ได้ร่วมก็ไม่ได้ครับผมก็ยืนยันกับท่านไปครับผมผมผมเรียนแล้วนะครับว่าที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่มีเรื่องการร่วมงานกันนะครับเราคุยเรามารับเชิญมาอธิบายเหตุผลนะครับให้ฟังว่าเพราะอะไรเพราะเราให้แสดงอยากให้เห็นนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตานาขัดขวางนะครับในเทิงของการตั้งรัฐบาลเราเองก็เป็นห่วงชาติบ้านเมืองไม่ไม่ยิ่งหย่อนกว่าพรรคการเมืองอื่นแต่ด้วยเหตุผลอะไรทําให้เราจําเป็นที่ต้องปฏิเสธอันนี้คือประเด็นหลักที่ที่มาพูดคุย แต่ว่าในประเด็นที่น้องถามเนี่ยผมอยากจะพูดให้ฟังอย่างนะครับว่าในพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราประกอบไปด้วยคนที่มาจากหลาก,หลา,กหลายแนวความคิดในอดีตที่แตกต่างแต่วันนี้ทุกคนเป็นรวมไทยสร้างชาติไม่มีอดีตนะครับ,รบแลวที่สำคัญครประการหนึ่งว่าถ้าเราไม่ลืมอดีตเราก็จะไม่มีอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสําหรับพวกผมในพักรวมไทยสร้างชาติ เรามีแต่อนาคตของชาติบ้านเมืองกับความเป็นรวมไทยสร้างชาติเราไม่มีความเป็นอดีตเ,เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั้นไม่มีแล้วครับขอเชิญสองท่านอยู่ด้านนี้แล้วก็ขออีกสองคำถามนะครับเชิญครับ ผมยังไม่ได้บอกเลยครับว่าผมจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไรผมเพียงแต่บอกว่าวันนี้ผมมาเพื่ออธิบายเหตุผลว่าทําไมผมไม่สามารถยอมรับพรรคบางพรรคได้เท่านั้นเองครับวันนี้ที่คุยกันวีดีโอนี้อธิบายบให้ฟังว่าด้วยเหตุผลอะไรไม่ใช่ว่าเป็นแง่มุมทางการเมืองแต่เป็นเหตุผลจริงๆด้วยอะไรนะครับไม่มีเลยครับ คือเราเริ่มการการพูดคุยเพื่อให้เห็นแนวทางว่าเราจะได้เสียงสนับสนุนอย่างไรนะครับยังไม่มีการเจรจาว่าจะเชิญมาร่วมรัฐบาลเพราะเราต้องฟังเขาว่าเขามีเงื่อนไขยอย่างไรนะครับอย่างเช่นของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราก็ฟังท่านว่าทางท่านมีจุดยืนอย่างไรเพราะเราเอาเราเป็นตัวตั้งตัวตั้งหมายถึง8พักเป็นตัวตั้งให้ท่านเห็นเป็นตุ๊กตาตายท่านเห็นก่อนแล้วก็ให้ท่าน มองตัวท่านแล้วว่าตัวท่านกับสิ่งที่เราตั้งไว้มันเป็นอย่างไรเท่านั้นยังไม่ได้บอกว่าเราจะเชิญท่านหรือเชิญใครแม้กระทั่งพักที่สองพักก่อนหน้านี้เราไม่ได้พูดคุยเรื่องโควตาหรือถึงจํานวนหรือตําแหน่งอะไรต่างๆพูดง่ายๆยังไม่ได้เชิญร่วมรัฐบาลครับครับวันนี้เราพูดผมไม่ได้มาพูดเรื่องนั้นนะครับ เรื่องร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาลไม่ได้มาพูดนะครับวันนี้บอกว่าถ้าหากว่ายังมีพักบางพักที่รวมไทยสร้างชาติรับไม่ได้ร่วมในรัฐบาลที่จะนําโดยพักเพื่อไทยหรือพักอะไรก็แล้วแต่เราไม่ยกมือให้ทั้งนั้นครับถ,ถ้าไม่มีพักก้าวไกลเราก็ต้องพี่นาที่จะยกมือให้ได้เพราะว่าปัญหาอันนี้ผมพูดโดยหลักการก่อนนะครับ ปัญหาต่างๆที่เราเป็นห่วงมันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่แต่ถ้ายังมีอยู่เราเกรงว่าจะมีปัญหาอื่นๆเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองซึ่งเราคิดว่าเราจะมีส่วนในส่วนนั้นไม่ได้นะครับโอเคนะครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับไม่มีส่งสัญญาณเพราะเราทาตามที่แนวทางที่ก้าวไกลและ8ปดพักร่วมเราได้มีความเห็นร่วมกันว่าให้ดําเนินการในทานองนี้นะครับเพื่อนําเข้าสู่การพิจารร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าไม่เป็นใช่เป็นการส่งสัญญาณนะครับเราเราตั้งใจที่จะเชิญกับทุกพักน,น,นะครับขอสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรครับผมต้องเอาคำคำตอบแล้วแนวทางที่สามพักได้ได้ำนำานเสนอต่ตอเราวันนี้ไปพูดคุยในแปดพักรวมก่อนครับต้องถึงก่อนครับเพราะว่าต้องสรุปก่อนครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ